สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้เป็นของเดือนพฤษภาคม สองพันสิบแปด เป็นของชาวราศีตุล แต่เราจะพูดถึง ดวงดาวที่ก็จะโยกย้ายกันในเดือนพฤษภาคมอยู่ สาม ดวงนะคะ เขาเรียกว่าตรีเทพ ก็จะมีดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์ ดาวราหูเนี่ย ในเดือนพฤษภาคมเขาจะมีการโยกย้ายแบบลักษณะ ห่างกันไม่กี่วันเองอะค่ะ ทีนี้เราก็ดูว่าในของชาวราศีตุลน่ะ ถ้าย้ายแล้วจะเป็นยังไงบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวพฤหัสบดีนะคะ วันที่ สิบสาม พฤษภาคมเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีพฤษภไปอยู่ที่ราศีมิถุน อ่ะ ทีนี้ย้ายอยู่ตรงนั้นน่ะ เขาจะอยู่ประมาณ แค่ สอง ตุลาคมนะคะ สองพันสิบแปด ย้ายอยู่ตรงนั้นปุ๊บ เขาจะได้ตำแหน่ง สอง ตำแหน่งคือเป็นอุจจาวิราช อุจจาวิราชคือ เอ่อ ถือว่า ก็ดี แต่ก็ยังดีไม่เต็มร้อย ยังไม่ถึงขั้นมหาอุดนะ อ่า ทีนี้ ก็ได้อีกตำแหน่งคือเป็นประเกษตร ประเกษตรก็คือมีความปุปุปะปะด้วย แสดงว่าดาวพฤหัสบดีตรงเนี้ย มองว่าอาจจะมีทั้งเรื่องดี เรื่อง เอ่อ เรื่องเสียบ้างก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นบางส่วนของแต่ละคนเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปนะ เพราะว่า เอ่อ ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ตำแหน่งดีไหม อ่า ในรอบอายุเอง ดาวพฤหัสบดีเนี่ย ตำแหน่งดีหรือเปล่า เห็นไหมคะ ก็จะมีประกอบกันไป อันนี้มันก็จะแตกต่างกันแน่ๆอยู่แล้วสำหรับชาวราศีตุลแต่ละท่านนะคะ ทีเนี้ย เอ่อ ของชาวราศีตุลเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเนี่ย เป็นเรื่องอะไร อ่า เป็นเรื่องของสัจจะกับอริ มาอยู่สุภะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย อยู่ในเรือนมรณะก่อนใช่ไหมอ่า ตอนนี้ย้ายมาที่เรือน เอ่อ สุภะแทน เราก็มองว่า อ่า ตอนนั้นน่ะ เอ่อ ต้องดูว่าก่อนหน้านี้ สาชะคุณน่ะ อ่า เพื่อนคุณน่ะ อยู่ในเรือนมรณะ สมมุตินะมีเหตุการณ์อะไรเนี่ย ถ้าเพื่อนเราไม่สบาย อ่า พอดาวพฤหัสบดีย้ายมาเนี่ย นะคิดว่าเพื่อนคุณน่ะอาจจะมี เอ่อ สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเกิดขึ้นก็ได้ เออ หรืออาจจะมีการเดินทางไกล เดินทางไกลเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าสาชาเนี่ยหมายถึงการเดินทางก็ได้นะ สุภาคือการเดินทางไกล อ่า คุณอาจจะมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนน่ะ อาจจะมีการเพื่อนฝูงคุณเนี่ย อาจจะแนะนำ สิ่งดีๆให้คุณทำอะไรแล้วเกิดประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะ แต่ทีเนี้ยประสบความสำเร็จเนี่ยก็บอกก่อนนะ มากน้อยแตกต่างกันไปนะ ตามพื้นชะตาดูพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะคะอ่ะ หรืออาจจะมีการพบปะติดต่อสื่อสารต่างๆเกิดขึ้นก็ได้ค่ะได้เจอมิตรใหม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ทีเนี้ย ถ้าเจอมิตรใหม่ ฝากไว้นิดนึงค่ะ คนที่คุณเจอเช็คประวัติกันให้ดีๆนะเพราะเราไม่รู้ว่า แต่ละคนที่เจอน่ะบุคคลที่เจอเป็นคนแบบไหน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพมาในรูปแบบนี้เยอะเหมือนกันนะ อ่ะก็ต้องไป ต้องไป เอ่อเช็คประวัติกันให้ดีนะของแต่ละคน อ่ะ หรือ สหช้ามันก็ยังมีความหลากหลายความหมายอ่ะถ้าหมายถึงเรื่องของประชาชนบ้าง ถ้าเป็นประชาชนสมมติคุณทำงานเป็นอ่า นักการเมืองอาจจะมีประชาชนพูดถึงคุณในตำแหน่งที่คุณนั่งเนี่ย พูดถึงในด้านไหนล่ะ ด้านดีก็ได้ด้านเสียก็ได้หรือพูดทั้งทั้งดีทั้งข้อดีทั้งข้อเสียก็ได้นะคะมันก็ต้อง ก็ต้องดูว่าเป็น แตกต่างกันอย่างนี้คือการยกตัวอย่างฟังหรืออ่ะ เพื่อนฝูงคุณเนี่ย คนเพราะว่า สาช้ามาถึงสังคมรอบตัวคุณได้ใช่ไหมคะอ่าเพื่อนร่วมงานเราเนี่ย อาจจะพูดถึงเจ้านายเจ้านายเนี่ย ว่ายังไงกันบ้างล่ะ ในทางที่ดีก็ได้ในทางที่เสียก็ได้เหมือนกันเพราะว่าอย่าลืมนะ พฤหัสบดีเนี่ยเป็นอุจจาวิราช และเป็นประเกษตรด้วยเห็นไหมคะ แต่ทีเนี้ย จะพูดแบบไหนเนี่ยเราก็ต้องดูว่าในสถานการณ์ของแต่ละคนในที่ทำงานน่ะ เป็นยังไง ก็ ต้องไปปรับกันเลยนะอ่ะทีนี้ดาวพฤหัสบดีเองก็เป็นดาวเจริญอริ อริยุสุภะเนี่ย เรามองในมุมบวกก่อน บางทีเอ่อในการที่คุณจะ เอ่อในการที่คุณจะไปอะไรเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเองก็ต้องเตรียมความพร้อม ให้ ให้ดีๆใช่ไหมคะในเรื่องของความรู้ความรู้ต่างๆเรื่องของตัวบทกฎหมายต่างๆเนี่ยบางทีเราไป เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเช่นเจ้านายคุณเนี่ยเขาอาจจะถาม เอ่อเกี่ยวกับเรื่องงานว่าเอองานเนี้ยไอ้กฎหมายเนี่ยมันต้องใช้ยังไงอะไรหรือเปล่าของแต่ละคนนะคะ ถ้าคุณมีเตรียมความรู้คุณให้แน่นก็ได้ แน่นเลยนะ มีความรู้ เตรียมพร้อมครบถ้วน เวลาคุณเข้าพบผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย แล้วคุณตอบคำถามได้เนี่ยนะคิดว่าสิ่งที่คุณคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมันก็ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้นะคะ แต่จริงๆแล้วนะไม่รู้ว่าในสถานการณ์ของแต่ละคนน่ะเป็นแบบไหนนะ แต่อันนี้เป็นการยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ทุกคนสามารถไปปรับเปลี่ยนได้นะ ก็ต้องไปดูหรือการเจรจาอะไรกับคุณพ่อเราเองเนี่ย บางทีเราอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ถึงจะความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยนะคิดว่าเราอธิบายอะไรด้วยเหตุและผลน่ะ คุณพ่อคุณเขาก็ฟังเหมือนกัน เพราะว่าสุภาพเป็นตัวแทนของคุณพ่อได้เหมือนกัน อ่ะทีนี้เรามองในมุมลบมั่ง มุมลบเนี่ยอะไรคือปัญหาอุปสรรคโรคภัยก็ได้ ก็มองว่าอย่างนี้ บางทีอ่ะ เอ่ออาจจะมีบุคคลอื่นหรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง รวมถึง เอ่อ ศัตรูเก่าศัตรูใหม่ก็ได้ค่ะ ตัว ข้อระเบียบข้อบังคับ กฎหมายต่างๆเนี่ย บางทีสามารถเป็นปัญหาอุปสรรคก็ได้ ในเรื่องของการที่คุณจะเข้า เอ่อ ไปเจรจา ในเรื่องของอะไรล่ะ อ่ะ ไปคุยกับคุณพ่อคุณเองก็ได้ มันก็ มันอาจจะมีความคิดเห็นที่บอกอะ เราเองก็ต้องอธิบายให้เขาฟังใช่ไหม แต่บางทีบางครั้งอะ ผู้หลักผู้ใหญ่อะ ถ้าเขาเป็นคนที่ ความคิดเขาเนี่ยอาจจะดีกว่าเราเนี่ย เขาอาจจะไม่ฟังก็ได้ มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ หรือบางที เอ่อ ตัวกฎหมายอะ มาตราอะไรเนี่ย บางทีเราไม่แม่นเนี่ย อ่ะ มันก็สามารถเป็นอุปสรรคให้เราได้เหมือนกันใช่ไหมคะ หรือแม้กระทั่งบางทีสิ่งที่เราคิดว่า เอ่อ วาดหวังไว้อะ บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูดีนะ หรือ อืม บางทีอะ บางทีคนที่อยู่ เขาเรียกว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เราอะ บางทีเขาอาจจะทำให้เราแบบ ไม่ ไม่สบายใจก็มีนะ บางคนน่ะ มันอาจจะทำให้เรามีการเสียใจเกิดขึ้น หรือทำอะไรที่บอกว่า ไอ้ที่เราหวังอะไรไว้ บางครั้งมันอาจจะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้ อย่างเงี้ยนะ คิดว่า เราไม่ต้องเสียใจ ครั้งนี้สมมติครั้งนี้นะ นะไม่รู้ว่าแต่คนหวังอะไรไว้นะ ถ้าครั้งนี้สิ่งที่คุณหวังอ่ะ มันไม่ประสบความสำเร็จ ไม่เป็นไร ครั้งหน้ายังมีค่ะ เราก็ยังสามารถที่จะ ไป เขาเรียกว่าครั้งมันยังมีโอกาสน่ะ ครั้งหน้าเราก็อย่าเพิ่งท้อแท้ ครั้งนี้ไม่ได้ ครั้งหน้าก็ยังมี ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ อ่ะ ทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเองอ่ะเป็นดาวตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่า เรื่องโชคลาภความดีความงามบุญกุศลที่คุณทำกันมานี่แหละตัวบทกฎหมายข้อระเบียบข้อบังคับต่างๆต่างๆหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ครูบาอาจารย์พระสงฆ์บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมายนะมองว่าถ้า คุณทำกันมาดีทำบุญกันมาดีเนี่ย สิ่งต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย จะทำให้ผ่านพ้นปัญหาตรงนั้นไปได้นะนะไม่รู้ว่าแต่ละคนจะมีสถานการณ์เกิดขึ้นแต่ด้วยบุญกุศลที่คุณทำนี่แหละ เป็นตัว พลิกได้เหมือนกันอ่ะอย่างเช่นเมื่อกี้เนี้ย ที่คุณหวังไว้หวังหวังว่าหวังอะไรไว้สักอย่างหนึ่งอ่ะ เออเนี่ยคุณทำบุญกันมาดีเนี่ยสิ่งที่คุณหวังไว้อาจจะประสบความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้ค่ะนะไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยหวังอะไรกันไว้เรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานไหมหรือหวังในเรื่องการที่จะได้เดินทางเอ่อ ในทางต่างประเทศเกิดขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่ทราบต้องดูนะอ่ะแต่ถ้า ถ้าเราทำอะไรที่ผิดกฎระเบียบผิดข้อบังคับต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นปัญหาคุณได้เหมือนกันเป็นยังไงล่ะของแต่ละคนเนี่ย เป็นในเรื่องติดขัดเรื่องอะไรล่ะ เอ่อ อาจจะมีการต้องมีการแก้ไขเกิดขึ้นก็ได้ค่ะแต่มองแล้วว่าถ้ามีปัญหาหรือมีการแก้ไขอะไรเกิดขึ้นเนี่ยคุณเนี่ยก็ยังได้รับความช่วยเหลืออยู่อาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณทำให้ปัญหาตรงนั้นมันคลี่คลายไปทางที่ดีได้เหมือนกันนะคะแต่ทุกอย่างอ่ะ อยู่ที่ คำพูดด้วย เราเองอ่ะ พูดอะไรก็ต้องพูดจากันดีๆพูดด้วยเหตุและผลน่ะนะคิดว่าปัญหาทุก ทางที่มีอยู่อ่ะ มันจะมีทางทางออกกันหมด แต่ก็ต้องรู้ว่าชาวราศีตุลนะพูดง่ายๆว่าเป็นธาตุลม บางทีอ่ะ ธาตุลมมันก็คือ มันก็มีลมทำอะไรคืออารมณ์ของเราอ่ะบางที มันมากไปไหมในเรื่องของอารมณ์อ่าเพราะว่าอย่าลืมนะบางคนลมอ่ะ ลมลมโมโหก็มี ลมร้อนก็มีเห็นไหมเนี่ย ก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันตาม สถานการณ์ของแต่ละคนนะคะอ่ะ ทีนี้ดูที่ดาวพระราหูกันบ้างดาวพระราหูวันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ยจะย้ายจากราศีมีนมาที่ราศีกุม อยู่ในบ้านของเขาเองอยู่ในเรือนราหูเนี่ย ได้ตำแหน่งประเอ้ยโทษค่ะได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเกษตราธิบดีคือเขาเรียกว่ามีความมั่นคง เป็นตัวของตัวเองของคุณน่ะเป็นเรื่องอะไรเพราะว่าดาวพระราหูจะอยู่ตรงเนี้ย ที่ราศีกุมหนึ่งปีครึ่งในหนึ่งปีครึ่งเนี้ย ปุตตะอยู่เรือนปุตตะ อ่ะเขาบอกว่าจะได้บุตรบริวาร ที่ เก่งในที่มีความฉลาด เก่งในเรื่องของเทคโนโลยีก็ได้ เก่งในเรื่องของเอ่อ ไอที คลื่น ดาวเทียม อ่า เก่งหลายๆอย่างอ่ะ เพราะว่าพระราหูเนี่ย เป็น เทพที่มีความฉลาด มีความหลักแหลม อ่า เป็นคนช่างสังเกตอย่างเงี้ย อ่า เราอาจจะได้ดู เอ่อ บุตรบริวารเราอ่ะ เขาอาจจะมีการไปเพิ่ม ศักยภาพไปเรียนต่ออะไรเพิ่มขึ้น ทำให้เขามีความรู้ด้านนี้เข้ามา อ่า ทำให้ ธุรกิจการงานของตัวเองมีความเจริญมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ หรือ ตัวเขาเองนั่นแหละ เป็นการพัฒนาตัวเขาเนี่ย หนึ่งปีครึ่งเนี่ย เขาก็ อาจจะเก่ง ในเรื่องด้านใดด้านหนึ่งของเขาเลยนะคะ หรือ เอ่อ บุตรบริวารคุณเนี่ย จะช่วยเหลือคุณ ให้คุณน่ะมีความมั่นคงเกิดขึ้นก็ได้ ในเรื่องของธุรกิจคุณเอง เขาอาจจะมีความรู้ในด้านนี้ ไอที เขาอาจช่วยธุรกิจคุณก็ได้ ปรับเปลี่ยนยังไงอ่ะ เอามาทำเป็นลักษณะ เราไม่เคยเปิดหน้าร้านออนไลน์เงี้ย เออ เขาอาจจะมาช่วยในด้านนี้หรือเปล่า ของแต่ละคนนะคะ หรือ อ่า บุตรเราเองอ่ะ อาจจะมีความโดดเด่นในเรื่องต่างๆก็ได้ ในความที่เขาชอบอ่ะ ชอบ เขาชอบเรื่องอะไรเขาอะ เขาลุ่มหลงเรื่องอะไรเขาอะ นั่นน่ะ เขาอาจจะมีความโดดเด่นเกิดขึ้นก็ได้ในด้านนั้นนะคะ รวมถึงตัวบุตรคุณเองเนี่ย ถ้าเขาทำงานอะไรอ่ะ อ่ะ เขาเองก็จะมีความมั่นคงในหน้าที่การงานเขาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน หนึ่งปีครึ่งอะค่ะ แต่นักว่าแต่ละคนนะเราไม่รู้ว่าบุตรบริวารแต่ละคนน่ะ เอ่อ จะ อายุรุ่นราว อ่ะ รุ่นราวแบบไหนเนาะ เพราะเราก็ต้องดูว่าแต่ละคนน่ะ บุตรบริวารเรามาอายุ คืออายุต้องแตกต่างกันแล้ว แต่ทีนี้มาอยู่เรือนหนึ่ง เอ่อ เรือน เรือนบ้าน ของพระราหูเองอ่ะ ก็มีความมั่นคงเกิดขึ้น แต่การมั่น มั่นคงเกิดขึ้นเนี่ย ต้องบอกก่อนนะ มั่นคงมากน้อยเนี่ย แตกต่างกันไปนะคะ เพราะอย่าลืมนะ ดาวพระราหู ของแต่ละคนน่ะ ในพื้นชะตาเดิมอ่ะ อยู่ใน เรือนที่ดีไหม อ่า รอบอายุเอง พระราหูอยู่ในตำแหน่งที่ดีหรือเปล่า เห็นไหมคะ มันก็จะมีบริบทที่จะต้องแตกต่างกันแน่ๆ เพราะเราอีกอะ เราไม่รู้ว่าถ้าลูกมงคลดื้อ อ่า ลูกมงคลมีความดื้อเนี่ย อย่างเงี้ย เขาอาจจะเพิ่มความดื้อมากขึ้นอีกก็ได้ค่ะ หรือบางที ความรุ่มหลงมัวเมาเนี่ย พระราหูคือความลุ่มหลงมัวเมา เราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้ลูกเราเนี่ย บุตรบริวารเราเนี่ย ลุ่มหลงอะไรอยู่ไหม เออ ถ้าพอพระราหูย้ายมา เขาอาจจะมีความลุ่มหลงในสิ่งนั้นมากขึ้นก็ได้ แต่ทุกอย่างอ่ะ ก็ต้องไปดูว่าตามสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะ ทีนี้มาจะมีช่วงที่ เพราะว่าพระเสาร์เนี่ยยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ ตั้งแต่วันที่ห้าถึงสิบเก้าพฤษภาคมเนี่ย พระราหูเนี่ย สัม การโคจรเขาเนี่ยกับดาวเสาร์เนี่ยจะมีโอกาสที่ถึงกันได้ มีโอกาสที่สัมพันธ์กันได้ ก็เป็นเรื่องของอะไร ปุตตะอยู่ สัมพันธ์กับดาวเสาร์คือดาวเจริญพันธุ แสดงว่าช่วงวันที่ห้าถึงสิบเก้าพฤษภาคมเนี่ย บุตรบริวารคุณน่ะ อาจเขาเรียกจะดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างดี ดูแลเป็นอย่างดีไงอ่ะ แต่ละคนก็ต้องแตกกันไปนะ อาจจะดูแลบ้างเป็นครั้งเป็นคราวก็ได้ หรือดูแลตลอดเวลาก็ได้นะคะ ก็บอกว่ายังคือต้องดูกับดูที่พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนั่นแหละ ว่าอยู่ตำแหน่งไหนกันบ้างนะ อ่ะ อ่ะ คือเขาอาจจะ หรือตัวเขาเองอ่ะ บุตรบริวารคนเองอาจจะอยู่บ้านก็ได้ค่ะ ไม่ ไม่ไปไหน อยู่ติดบ้านไม่ไปไหน อาจจะมีการ เอ่อ ตกแต่งบ้านเกิดขึ้นก็ได้ หรือบางคนน่ะ บุตรโบราณคุณอาจจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้ ในช่วงเนี้ย ห้าถึงสิบเก้า พฤษภา อาจจะเป็นซื้อบ้าน รถที่ดินก็ได้ อ่า หรือถ้าเขาไปชิงโชค เสี่ยงรางวัลอะไรที่มีรายการน่ะ ก่อนหน้าเนี้ย ที่มีรายการแจกบ้าน รถที่ดินน่ะ โอกาสที่เขาจะได้สิ่งนั้นก็ได้เหมือนกันนะ แต่เสี่ยงโชคนึกบอกว่าการ ส่งสลากไปชิงโชคอะไรเนี่ย ได้เนี่ย ได้ก็แตกต่างกันไป ก็อยู่ที่ว่าในพื้นชะตาเดิมคุณน่ะ ถ้าดาวพระราหูเนี่ย ดีหมดเลย รอบอายุก็ดี แสดงว่ามีโอกาสที่จะได้รางวัลใหญ่ก็ได้นะ ในการเสี่ยงโชค พวกชิงโชค ชิงรางวัลอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่ถ้าบางคนอยู่ในตำแหน่งเสีย มันก็อาจจะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆอะไร รางวัลที่ห้า หรือของรางวัลที่แบบ ไม่เขาเรียกชมเชยอะไรประมาณนี้หรือเปล่า ของแต่ละคนก็ต้องไปดูนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรเนาะ รวมถึงบางคนเนี่ย ถ้าที่บอกว่าบุตรคุณอาจจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน แต่ถ้าในพื้นชะตาเดิมเราเนี่ย ดาวราหูอยู่ตำแหน่งที่เสีย รอบอายุก็ที่เสียนะ แค่ว่าเขาอาจจะมีการไปผ่อนรถ ดาวรถดาวบ้านหรือเปล่า ของแต่ละคนก็ต้องไปดูนะ ว่าเป็นเรื่องอะไรนะคะ ทีนี้ที่ดาวเสาร์กันบ้าง วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ดาวเสาร์เนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่ ราศีมีน อ่า อยู่ที่ราศีมีนปุ๊บ คือตำแหน่งอริของคุณ ดาวพันธุไปอยู่เรือนอริ อยู่แค่ ยี่สิบสาม สิงหาคม นี่รอบแรกนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีอีก เดี๋ยวก่อน อยู่ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ย เอาง่ายๆว่าพันธุอยู่อริอะ ถ้าเรามองในมุมบวก ในเรื่องของ ครอบครัวคุณเนี่ย ถ้า ไม่ใจร้อน มีความอดทนกัน คือในการ เขาเรียกว่า ในการดำเนินชีวิตของครอบครัวคุณเนี่ย ถ้าคุยอะไรกันดี ด้วย ใช้ คำพูดที่มีเหตุผล พูดจากันดีๆเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับตัวคุณเองนะ เกิดขึ้นในครอบครัวของคุณเอง อ่ะ หรือ ถ้าเรามองอย่างหนึ่งว่า เปรียบเป็นบ้าน เป็นรถ ที่ดินเนี่ย เนี่ย อาจจะมีการ ดูแลเรื่องบ้าน เรื่องรถที่ดี ที่ดินเนี่ย ดูแลกันดีๆเนี่ย ช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันอย่างเงี้ย นะคิดว่าปัญหาเนี่ยมันไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เพราะอะไรล่ะ ดาวเสาร์เป็นดาวแห่ง เอ่อ เขาเรียกโทษทุกข์ ให้ทายเสาร์ แล้วตรงนี้ เผอิญเนี่ย อ่ะ โทษทุกข์ไทยเสาร์ ถ้าทุกคนน่ะทำอะไรกันน่ะ ไม่มีการ เอ่อ เขาเรียกว่า มาพูด พูด คือในการดำเนินชีวิตของคนในครอบครัวคนเราเนี่ย คนเราต้องมีการพูดจากันในครอบครัวใช่ไหมคะ เออ ถ้าเราพูดจากันดีๆ ที่บอกมีเหตุและมีผล ไม่ใจร้อนซึ่งกันและกัน ไม่พูดจาแบบเหน็บแนม ไม่พูดจาไม่ดีใส่กันนะ เรื่องของครอบครัวนะ นั่นคือว่า มีความสุขนะ มันจะไม่มีความทุกข์เกิดขึ้น แต่ถ้าเรามองมุมลบมั่ง พันธุอริ อริคือปัญหาอุปสรรค โรคภัย ครอบในคนในครอบครัวคุณเองอ่ะจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ได้ค่ะ รวมถึงบ้าน รถ ที่ดินเนี่ย ก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้น เกิดขึ้นเนี่ย มันจะมีความทุกข์เกิดขึ้นของแต่ละคนนะคะ เพราะว่านะไม่รู้ว่าหน้างานแต่ละคนน่ะเกิดขึ้นในเรื่องอะไร เออ มีการซ่อมแซมเกิดขึ้นไหม หรือมีการซื้อ ซื้อขายกันออกไป หรือมีการ อ่า เรียกว่า มีเรื่องปัญหาของ คดีเรื่องบ้านเรื่องรถที่ดินเกิดขึ้นหรือเปล่าอ่ะถ้ามีสำหรับบางคนถ้ามีอย่างเงี้ย นะคิดว่ามันก็จะมีเรื่องของความ มีความทุกข์เกิดขึ้น แต่ทุกอย่างอ่ะ ทุกคนต้องอดทน ต้องใจเย็นต้องรู้จักการรอคอยอ่ะปัญหาที่คนเจอเนี่ยมาที่เอ่อจะมีวิธีแก้ไขน่ะ แต่บางทีอ่ะต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไข อ่ะสมมติ รถเราซ่อม ผลปรากฏว่า เอาไปเข้าอู่นี้อู่นี้ก็บอกว่า เออสองอาทิตย์มาเอา ผลปรากฏว่ามันยาวมันลากออกไปเพราะอะไรอันนี้เราก็ไม่รู้นะ ต้องไปดูที่สถานการณ์จริงๆเนี่ยมันอาจจะต้องมีการถูกเลื่อนออกไปทำให้เราไม่มีรถใช้กังวลใจอย่างเงี้ยเอ้ยฉันไม่มีรถใช้ฉันจะทำยังไงอะไรเงี้ยของแต่ละคนนะหรือเรื่องบ้านเองก็ได้ถ้าเรื่องบ้านเรามีการซ่อมแซมเกิดขึ้นอ่า เราเองก็ต้องเรื่องสัญญาในการซ่อมแซมบ้านว่าเราใช้บริษัทแบบไหนอ่าบริษัทดีไหมถ้าใช้บริษัทดีเนี่ย บางทีเนี่ยมันก็โอกาสที่จะเกิด ปัญหาได้คืออะไรอ่ะไม่เสร็จตาม กำหนดระยะเวลา อาจจะถูกเลื่อนออกไปเงี้ยสมมติก็กำหนดว่าซ่อมบ้านแค่สามเดือนผลบอกว่ามันยาวออกไปยาวออกไปเนื่องด้วยอะไรล่ะก็ต้องไปดูของแต่ละคนเพราะว่า อริเนี่ยมันไปถึงเรื่องของเอ่อที่บอกปัญหาอุปสรรคใช่ไหม มันอาจจะเกิดจาก อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่ เอ่อ รถเราเนี่ย บ้านเราเนี่ยที่เราไปติดต่อพวกเนี่ยพวก คนรับเหมาทั้งหลายเนี่ยที่มาทำเนี่ย นั่นแหละเขาอาจจะมีการ บางที เอ่อ จ่าย จ่ายเงิน กันเป็นช่วงๆเนี่ยรับเหมาจ่ายช่วงนี้ช่วงนี้จ่ายพอจ่ายไปเรื่อยๆบางทีอาจจะ เรียกว่าหนีหายไปก็มีอ่ะเห็นไหมคือก็ต้องดูแต่ว่า แต่ละบริษัทที่คุณไปไปว่าจ้างเขาอ่ะเขายังไงล่ะ อ่ะเห็นไหมเพราะจริงๆแล้วเนี่ยก็บอกก่อนนะ ก็จะไม่มีบางมามีแค่เป็นบางคนน่ะอย่าลืมนะคะว่า ดาวเสาร์ในพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอยู่ที่ตำแหน่งดีไหมเห็นไหมรอบอายุอยู่ที่ตำแหน่งดีหรือเปล่าอีก ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะคิดว่าถ้ามันมีการซ่อมบ้านหรือซ่อมรถเนี่ยก็คงจะได้ตามกำหนดนัดหมายนัดหมายนั่นแหละแต่ถ้าในพื้นชะตาเดิมเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เสียมันก็จะส่งผลบ้างในเรื่องของอะไรที่บอก อาจจะมีถูกเลื่อน กำหนดเวลามันอาจไม่ไปตามที่คุยกันไว้ว่ากี่เดือนเสร็จอ่า อย่างเงี้ยมันอาจจะเคลื่อนออกไปหรือเปล่า นั่นก็คือว่า แต่ละสถานการณ์ของแต่ละคนเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่เพียงว่าถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็ขอให้อดทน ใจเย็นรอคอยหน่อยค่ะ ปัญหาตรงนั้นน่ะมันจะได้รับการคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นะคะ ก็คือสำหรับชาวราศีตุลก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปกดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนได้พบแต่ความดีมีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ